กันนะ
ครับ
ครับปูสวัสดีครับปู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับปู ครับเอามือนี้ครับ
อ้าวเชนนาดีทำไม
เซียนนาดี
ครับปู่สวัสดีครับ
วันนี้จึงได้นั่งพับเพียบเรียบร้อยแท้
สี
ลืมขากล่องปู่
เนาะ โอ้ลืมขาข้องเลยเรียบร้อยเอาโต๊ะมานั่งเอาโต๊ะมานั่ง
ครับ
ครับปู่
ไอ้ถอย
สิมาตามเลขลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอานี่งวดที่ผ่านมานะครับ
อะไรหาให้เลข
อันนี้เห็นบ่ครับ
อะไร
700590ปูเนียน05แต่ว่าออก70ออกอะ ทั้งพี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญ หรือว่าทั้งในอีกเนาะเขาเตรียมลืมเนาะครับเนาะเพิ่นเอาหลักแสนหลักเงินเป็นเลขล่าง นะครับ เอาทั้งในโศกได้มันพอเตรียมก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ก็ขึ้นมากับเซียนนาดีนะครับมาตามต่ออีก
แต่ก็ขอบอกขอบใจเขาเนอะที่โชคดีเขาบ่ลืมปู่
นะครับ เดี๋ยวบัดนี้ พอสุนทรนะครับเด้อพอสุนทร วงผา อยู่เขมราฐทั้งเขมราฐ
โอ้อยู่ไกลตัวนี้
โอ้
ครับได้โอนเงินมา ให้ปู200 บาท พอเตรียมก็จะเอามามอบให้ปูเด้อพอเด้อ พ่อสุนทร
เอารอบหน้าก็ขอให้โชคให้มันให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
วงผานะครับเนาะเพิ่นเห็นปูเพิ่นถือน้ำปูอยู่ก็ถือบ่หลายว่าซั่นเป็นเงินปัจจัย200
ผู้โชคผู้หมานก็ได้
บาทเด้อพี่น้องเด้อ
รอบนี้ก็ให้ถูกหลายๆเนอะ
ครับ 200 บาทนะครับ200 บาทถวายปู
ครับ200 บาทก็เป็นบุญคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยครับ
เป็นตัวแทนพ่อใหญ่เลยนะ
ครับ
พ่อใหญ่สุนทร
พ่อใหญ่สุนทรเนอะ
วงผา
วงผา
ครับ
ครับ
โอ้จะไปขอเลี้ยงผาอยู่หรอก
อยู่ทั้งเขมราฐพุ่นละ
เขมราฐเดี๋ยวมีโอกาสนะ จะได้ให้พ่อแต้มพาไปเยี่ยมไปยามนะ
ครับ
FC ที่อยู่ทางเขมราฐ
ครับทั้งอุบล
เอ๊ะเคยได้ยินชื่ออยู่เขมราฐเขมราฐนี่
ครับ
บ่เคยไปปู่ผม
เพราะว่าพี่น้อง FC ผมหลายอยู่ทั้งพุ่น
โอ้
ครับ
พอดีนะเดินทางได้ไปเยี่ยมยามถามข่าว นู่นนะออกแรงเนาะ
ครับ
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว
ครับขอหน้าไปแล้วเนาะปู่
ข้าวนาปลาแล้วเนอะ จะได้ไปกินข้าวทางบ้านเขมราฐบ้างอันนี้ปู่ก็ขออนุโมทนาเนอะจตุปัจจัย ที่ถวายฝากผ่านพ่อแต้มก็ดีผ่านเจนาดีผ่านเบาแหลม
ครับ
ครับหรือว่าสายตรงก็มี
FC สายตรงก็หลายอยู่ ที่ผ่านมาทางในบัญชีปู่ก็ รวบรวมดูเมื่อเช้านี่ก็ว่า เป็นพันอยู่
โอ้ใครตัว
ครับ
เป็นพันอยู่ก็
ละปู่
ครับ
อนุโมทนาเนอะมีรายหนึ่งก็500
ครับ
ครับ
300 200 100หลักพันอยู่หลัก
ครับ
ที่500เพิ่นคอมเมนต์มาบอกผมอยู่
ก็เข้า
โอนเข้าบัญชีให้ปู่ 500
มี 500 ก็บ่ได้กล่าวถึงรายนามรายชื่อก็ขออนุโมทนาเด้อไปตาม
ครับ
ครับสาธุนำ
สาธุเด้อพี่น้องเลย
ไปตามอากาศเด้อเสียงตามสาย
ครับ
ครับ
ก็ขอให้สายบุญสายญาติธรรม จงโชคโชคหวานหมานร่ำร่ำรวยกันเนอะ
สาธุพี่น้อง
มีเงินมีทองเนอะทั้งแอดมินทั้ง FC ทุกท่าน
สาธุ
อยู่เขม
เด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ราชก็ดีอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนอยู่ถึงกรุงเทพ อันนี้เดี๋ยวหาว่าโฆษณาขายปุ๋ยเขาจะพิษอีกอะเว็บซ่อนกัน
ครับสาธุเอาบ้านพี่น้อง
ทุ
บูทำพิธี
กราบไหว้เงินทองกำแก้วครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พี่น้อง
ผู้ใดได้รับชมมีถ่ายทอดสดก็ตาม ก็บ่ได้ถ่ายทอดสดก็ตามเนอะ บางทีเผื่อทางแอดมินไปตัดคลิปตัดต่อ ลงไปให้ก็พยายามพิจารณาดู เลขลาวเนอะวันนี้แต่ก็อย่าลุ่มหลงเกินไปเนาะ
ครับปู
ครับ
ครับ
ฟังไว้ดูไว้ เพื่อเป็นการสนุกก็ได้
ครับปู่
เพื่อเป็นการสนุกเสริมสร้างสติปัญญา บางวันก็อาจจะมีคติธรรมบ้าง บางวันก็อาจจะฝันบ้างก็แล้วแต่จะเกิดขึ้น ตามสภาวะธรรมเขาว่า ธรรมเกิดขึ้นได้ทุกสถานที่ ไม่เลือกในเมืองหรือบ้านนอกในป่าหรือในถ้ำอันนี้ก็อยู่ป่า วังจอกหลอกเนอะพี่น้องเอ้ยอยู่จังหวัดอุดรธานีนี่แหละ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สวากขา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
โต ภะคะว ตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาว กสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามา มิ สาธุสาธุสาธุ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณามกรังกโรมาเส นะโม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะโตอะ
อะระหะโต
ระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา นะ
นะโม
โม
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สา
สาธุสาธุสาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
ธุ
นิมนต์เนอเจ้าข้าเอ่ย เทพเทพาอารักษ์ทั้งหลาย วันนี้ พ่อแต้มเจนาดี
ครับ
บ่าวแหลมผู้ที่ไม่ได้มา ก็ขอให้ เทพยดาทั้งหลาย ผู้ที่เล็งเห็นเล็งรู้ว่า ขณะที่มาจิตบริสุทธิ์ ซื่อ ตรงต่อกันด้วยศีลด้วยธรรมเนอะ ด้วยกายวาจาใจ ก็ขออาราธนาเทพ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่จะบอกเลขได้เนอะปู่เอ้ย วันนี้ขอเลขลาว จะออกวันที่
21
21 ตรงกับวันพุธเนอะปู่เอ้ยวันพุธเนอะวันพุธ
วันพุธที่ 21 ครับปู่
พุธนี้ พุธก็สำคัญอยู่พุธ พุธ ถือว่าเป็นพุธดี วันพุธ เลขมันออกกลางคืนดิ
2 ทุ่ม
ครับปู่
2 ทุ่มเขาเรียกว่าพุธราหู
ครึ่ง
พุธราหู เข้าใจคำว่าราหูไหม
ครับปู
ราหุโล นะโมเมสัพพเทวานังสัพพกรหาจเทวนังสุริยันจะ คือพระราหู คนทั่วๆไปเรียกว่าที่เห็นกันคือราหูอมจันทร์เนาะ
ครับปู่
ราหูนี่ เว้าสู่ฟังเนาะ
ครับปู่
อยากฟังบ่
อยากฟังอยู่ปู่
อยากฟังบ่
ครับ
คือราหูนี่ มันมีราหูกลางวัน ราหูกลางคืน ราหูกลางคืน ย่อมจะมีฤทธิ์มีเดชกว่าราหูกลางวัน คนเรามันมีมืด กับมีสว่าง บางครั้งก็มีแจ้ง บางครั้งก็มีมืด
เสียงเพียงปิดไว้ได้ครับ จุดของนี้ก็ แค่นั้นละ
เสียงบ่พึงประสงค์เนาะ
ครับ
6เนื้อกลางวัน
โอ้หก
ราหูกลางคืนมันมี8
อืม
พอฟังออกบ่
ครับ
ครับปู
ราหู กลางวันมันมี
ครับ
6ราหูกลางคืนมันมี8
เอาพี่น้องสิฟังเอานะครับ
ตัวนี้ก็สำคัญ ราหูมันมีรูปแบบไหน
โอ้
รูปกลมๆ
รูปกลมๆบ่ปู
รูป กลมๆ แปลว่าราหู
เอาให้พ่อแต้มเขียนพี่น้องเพราะว่าแอดบ่ได้เอาขากล้องมา ว่าให้ปูบอกพี่น้อง
ศูนย์
อืม
เป็นหก
กลางวันก็มี
60หมอปูหรือ06
มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าสองตัวนี่มันจะมาแปลกัน
อืม ครับ
วันเดียวมันได้สองกำลัง
โอ้
ได้ทั้ง6ทั้ง8
โอ้
พอฟังออกว่านี่
ครับ
ปู
ก็สิเป็น80 60ไปจั่งซี้บ่ปู
ก็ได้
อืม สิได้เขียนลงเลย
หรือเป็น860ก็ได้นะมันเป็นกลาง้วันและกลาง
โอ
โอ้
คืน
โอ
ครับครับ
้
อืม
ปู
ถ้ากลางวันก็อยู่ด้านหนึ่งกลางคืนก็อยู่ด้านหนึ่ง
ครับ
แต่มันก็เป็นวันเดียวกันมันเป็นสองด้าน
ครับปู
มันบังกันนะ
ครับ เดี๋ยวว่ารอบนี้พี่น้อง FC ฟังง่ายๆเข้าใจง่ายครับ ตามที่แอดฟังนะครับพี่น้องสิง่ายคือกันบ่
เข้าใจปะ
ครับปู
ครับปู
นี่นะฝากไว้ เพราะว่า ราหูเนี่ยมันจะพลิกมากลางคืนหรือกลางวันก็เกิดได้ทั้งสองวัน
ผมก็สิ
ทั้งกลางวันและกลางคืน
ตัวนี้เนาะ
ครับ
บ่เอาหลายตัวเอาสามหาง
ครับปู ทั้งเด็กสามตัวทั้งเด็กสองตัว
อืม
เข้าใจบ่เนี่ย
เข้าใจอยู่ปู
ครับ
คือถ้าเป็นกลางวันจะอยู่ด้านนี้ แล้วก็จะมีเลข6มีเลข8
ครับ
ถ้ากลางคืนมันก็จะกลับขึ้นมาอยู่ฝั่งทางนี้
ครับ
ฟังออกเนาะ
ครับกลับเอากลับตัวน้ำพี่น้อง
ครับ
เอาปูบัดนี้ผมเขียนแล้วให้ปูเบิ้งให้
ถ้าลึกก็ตีปัญหายาก
ครับ
นะปากกา
ผมเขียนแล้วปู
บ่ได้ต้องมีมา
โอ้ เปิดแล้วบ้างเปิดฝาเรื่องเปิดฝา
นี่เด้อ
มาเด้อพี่น้องปังๆเด้อปู
อืม
บนบ่ปู
ทางเทิง
เทิงข้างเทิงพี่น้อง บน
โอ้แถบหกมันบ่แถบ อ๋อ
86โอ้ว่าพี่น้อง
น้องปู
จอดเลย86บนพี่น้อง0เป็นล่าง
เนี่ย ขันมากลางคืนปูว่า มาอยู่ทาง ตัวนี้สิใหญ่มาอยู่ทางพี่
วิ่ง8แล้วเนาะ
ครับ วิ่งตัวใดปู เด็กวิ่ง
ฟ้า เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไปเด็กวิ่ง
แล้วก็ว่าถูกเป็นถูกเลย
บางสันติปู
รอบนี้ ถูกเป็นถูกเลยแล้วว่ะ
โอ้
เลข
ยสาธุเด้อปูให้มา ให้ FC เด้อ
โศกมันๆเลยจี
ครับ ผมก็ยังมั่นใจแล้วล่ะเลขในพรรษาของปู่นี่
แต่ว่า ถ้าเป็นเขตอย่างที่คุยกันมาเมื่อกี้นี่มันบอกเป็นอย่างนี้นะบัด มันก็อยู่นี่แหละ
ครับ
ทาง ภูมิเมืองเขมราชนี่มันจะมีตัวนี้มาเนี่ยมัน อยู่ด้านหน้าสองตัวนู่น
สาม
มาสองตัวนู่น ทางเมืองเขานู่น
สาม ครับครับ โอ้หลักหมื่นหลักแสนนี่บ่ปู่
เขียนให้เขาก็ได้ให้เขาเข้าใจว่ามันจะมีตัวนี้สองตัวนู่น
โอ้
พูดง่ายๆ33อ่ะนะอยู่ด้านหน้าเลย
ครับปู่
เขาจะยังใส่ก็ได้มันมี33เนี่ยถ้าเป็นเขตข้างบนนู่น
อืม
มา33เลย บ่แม่นเขตทั้งฝั่งที่คุยกันทางบ้านเรานี่
ครับทั้งเขมราฐทั้งอุบลเนาะ33เนาะ
แจ้ง สาย FC ให้รู้จัก33ด้านหน้าเนอะมาด้านหน้าหมดเลยจะเอาตัวนั้นใส่ต่อกันแล้วแต่
ครับปู่ว่า อยู่ทางหน้านะครับ
อืม
อยู่ข้างหน้าเนอะทางบ้านเราอย่าเอาเนอะ
ถ้าอยู่ทางหน้าก็หลักหมื่นหลักแสนเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นแม่น
33ว่าหั่นปู่ว่า
เอาบัดนี้ผมอนุญาตปูถือให้ในบัดนี้
ได้
FC เบิ่งี
เข ยนด้านหน้าเนอะเดี๋ยวเขาบอกเข้าใจ
โอ้มันเขียนได้บ่บัดนี้
โอ้
ได้บ่
เอา3ตัวเดียวก็พอแล้วเนาะ เอา3860นี่แหละปู
แต่ว่าบ้านเราจะเบารวมกันไปหมดบ่
บ่
ได้อยู่เนาะ
ครับ
FC เข้าใจอยู่ปู่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ที่เข้าใจอยู่
ครับพี่น้อง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อบานนี้ ฟังปูเว้าเด้อ33อยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อทั้ง
อย่าไปหลงส้นเอาไว้
ครับ
ด้านหลังอย่าง
อันนี้คืออยู่ทั้งพี่น้องทั้งอุบลทั้ง อำนาจเจริญ นะครับ
ครับบอกง่ายๆก็คือหลักหมื่นหลักแสนเนาะพ่อแต้ม
หลักหมื่นหลักแสน33นะครับ FC เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ครับปูฟัน86เด้อพี่น้องเด้อแล้วมี60 80นำ ครับ
ครับเลขแล่น8ตัวเดียวนะครับพี่น้อง
8 ตัวเดียว
ครับ
เอาโศกๆมันๆแห้งๆรวยๆกันเอาขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับป
เอาถูกว่างั
ส
ู
นปูว่า
าธุ
สาธุครับครับครับ
ถูกกันเนอะบาดนี้
ครับปู่
ปูเอาแห้งๆรวยๆกันพี่น้อง
พี่น้อง FC สาธุไปนำกันนะครับเนาะ
เพราะว่าปูอยากได้ไฟต้องถูก
ครับเอาจะได้ไฟปูจะได้ไฟ
โอ้ปู่อยากได้ไฟ
เรื่องยศยานพาหนะบ่สำคัญเท่าไหร่เท่าไฟหรอก
เอา ครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง
ครับปู่
หนึ่งถ้าได้ไฟเนอะ
แห้งๆรวยๆกัน
ครับ
ครับผม
หนึ่งไอ้มันจะได้ลงอินเทอร์เน็ตได้ง่าย
ครับ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร Wi-Fi
Wi-Fi
ครับ
ครับ
ครับเพราะว่ายามมาถ่ายทำยามใดสัญญาณบ่มี
เนาะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ก็จะเร่งให้ได้ตัวนี้เนี่ยได้ไฟก่อนแล้วจะ
สาธุ
ครับ
ได้ติด
เด้อปู่
เอาสาธุ
Wi-Fi
ครับสาธุครับ
อ้าวเห็นเนาะ
เอาพบพ้อกันคลิปหน้าได้อพี่
ครับเขียนหรอครับ
ขยายนะ
น้องเด้อ
ปู่
ขยายแคบไว้บาทนี้
ครับเขียนหรอครับสาธุครับ
พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ถูกแล้วบาทนี้